แล้วครับผมก็มีของดีมาบอกต่อนะครับสำหรับใครที่แบบมีกลิ่นตัวแรงหรือแบบรักแร้อย่างเงี้ยมีกลิ่นที่มันรุนแรงนะครับผมผมมีตัวหนึ่งมาแนะนำนะครับซึ่งผมก็ใช้อยู่เป็นประจำนะครับก็จะเป็นตัวตัวนี้นะครับ เลโซน่านะครับผมหรือจะเป็นของนีเวียก็ได้นะครับแนะนำว่าใช้เหมือนของผู้หญิงเลยนะสำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายหรือว่าใครก็ตามแต่ครับผมแนะนำว่าเป็นตัวแบบนี้เลยคือแบบกลิ่นมันหอมมากกลิ่นมันแบบหอมที่แบบหอมนุ่มๆประมาณนี้นะครับคือหอมไปทั้งวันเลยกลิ่นรักแร้เราหรือว่ากลิ่นตัวเราประมาณนี้นะครับก็คือหายไปเลยครับผม ซึ่งผมได้ทำการมาหาในอ่า Lazada นะครับซึ่งมันราคาถูกกว่านะครับผมในห้างเออไม่ใช่ในห้างหรือใน เซเว่นอะไรประมาณนี้ราคาก็ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบกว่าบาทนี่นะผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่ามันดูในนี้มันจะได้ถูกกว่าแนะนำว่าให้ไปหาโค้ดส่วนลดนู่นนี่นั่นมาด้วยนะมันจะได้ราคาที่ถูกนะครับผม ซึ่งมันจะมีอีกตัวหนึ่งอะผมไปเจออยู่มันประมาณสองชิ้นนะมันประมาณเท่าไหร่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะร้อยสามสิบกว่าบาทหรือร้อยเท่าไหร่นี่แหละครับแต่ผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปละกันครับผมลองไปหาดูนะเผื่อใครอยากได้นะครับใครที่ประมาณว่ามีกลิ่นตัวมีอะไรประมาณนี้นะครับผมใช้ตัวนี้ได้เลยถ้าเกิดมันเป็นโรลออนใช่ไหมครับลองนึกภาพนะครับว่ามันเป็นโรลออนแล้วแบบผู้ชายอย่างเงี้ยที่แบบมีขนรักแร้อะไรประมาณนิดนึงใช่ไหมครับผมแล้วเราไปทาโรลออนมันจะรู้สึกเหนียวๆอะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่าเราใช้แบบเนี้ยเหมือนของผู้หญิงไปเลยนะครับผมซึ่งมันเป็นกลิ่นที่หอมมากผมอยากให้ท่านผู้ชมไปลองฉีดดูมันจะเป็นสเปรย์นะครับ อ่ามันก็จะเป็นสเปรย์ประมาณนี้ คือมันจะหอมนุ่มมากเลยอ่ะคือแบบเราลกไอ้ไม่ใช่ลก <laughs> ยกอ่าจักรแล้ขึ้นมายกแขนขึ้นมาสูงๆประมาณนี้นะครับคือแบบตรงจักรแล้เราคือแบบหอมมากคือหอมจริงๆใครที่มีกลิ่นตัวลองไปซื้อดูนะครับลองมาใช้ดูใครที่แบบมีแฟนที่เป็นผู้ชายแล้วมีกลิ่นตัวหรืออะไรประมาณเนี้ยลองซื้อไปให้เขาใช้ดูนะครับอย่าไปคิดว่ามันเป็นของผู้หญิงแล้วเราไม่อยากใช้นะคือมันเป็นอะไรที่ดีมากนะครับขนาดผู้หญิงยังชอบเลยแล้วทำไมเราจะไม่ชอบอะครับ <laughs> กลิ่นหอมๆนุ่มๆประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใครบางคนก็อาจจะประมาณแบบกลิ่นช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้ของผู้ชายมันก็มีนะครับผมก็เคยใช้เหมือนกันของผู้ชายผมรู้สึกว่ามันไม่ดีสักเท่าไหร่อ่ะมันไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ประมาณนี้นะมันจะกลิ่นแบบยังไงไม่รู้แต่ว่าของเป็นของผู้หญิงอ่ะกลิ่นแบบนี้คือมันจะหอมนุ่มมากเลยครับผม หรือเป็นเพราะผมชอบกลิ่นแบบนี้หรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผม กลิ่นอะไรหอมเซ็กซี่เหรอ <laughs> ไอตัวนี้ผมก็ใช้นะมันมีอ่ะเนี่ยมันจะเป็นนีเวียเอ้ยไม่ใช่ดิอันนี้เลโซน่าเลโซน่าตัวนี้ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาทครับผม ก็คือจะเป็นตัวนี้ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะ เออน่าจะคล้ายๆกันเลยแต่ว่าเลือกกลิ่นอะไรก็ลองไปหาดูหรือใครจะไปซื้อในเซเว่นมาลองก่อนก็ได้ครับซื้อมาลองสักกระป๋องหนึ่งดูก่อนนะถ้าเกิดมันดีค่อยไปหาซื้อเอาเองแล้วกันเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมนะครับบอกก่อนนะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียจากของเขานะครับเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้ผมแต่อย่างไรใครชอบยี่ห้อไหนก็ไปจัดเลยครับแต่ว่ามันมีสองยี่ห้อนี้ที่ผมเคยใช้แล้วมันรู้สึกหอมมาก อ่าก็คือนีเวียตัวนี้มันหอม อ่ากลิ่นหอมก็จะมีกลิ่นนี้นะครับที่แบบเป็นสีชมพูนิดนึงนะรู้สึกว่ามันจะหอม ไอตัวนี้ก็หอมนะครับ ที่แบบออกสีชมพูประมาณนี้คือแบบมันเป็นกลิ่นที่หอมมาก ลองไปซื้อมาใช้ดู แต่ว่าบางคนที่แบบเหงื่อออกจากตัวอะไรประมาณนี้นะครับ อ่า อารมณ์เหมือนประมาณว่าเราใส่เสื้อ แล้วเราแบบเหงื่อออกประมาณเนี้ย ตามตัวประมาณนี้คือกลิ่นเสื้อจะมีกลิ่นอับอยู่นะครับผม แต่ว่าตรงจักรแร้เราจะไม่มีกลิ่นอับ เราลองดมดูคือแบบหอมมาก แต่ถ้าเกิดใครที่ไม่ฉีดเราไปดมดูหืมแทบจะเป็นลมกันเลยทีเดียว <laughs> ลองซื้อตัวนี้ไปใช้ดูตามที่แบบอ่าจักรแร้เราประมาณนี้คือมันจะแบบกลิ่นหอมทั้งวันเลย รับรองได้ครับผม ก่อนนอนก่อนอะไรจะฉีดก็ฉีดได้เลยครับ หอมทั้งวันเลยทำงานเหงื่อออกแบบหนักๆประมาณนี้นะ คือมันหอมไม่มีกลิ่นเหม็นเลยครับผม อ่าแบบนี้คือมันดีตรงที่ว่าเราฉีดเข้าไปแล้วอ่ะ มันจะรู้สึกว่ามันแห้งไปเลยนะครับ มันเป็นสเปรย์นะ ลองฉีดนิดนึง อ่ะได้ยิน ได้ยินไหม อ่ามันเป็นสเปรย์ประมาณนี้ คือแบบมันจะแห้งไปเลยครับผม ลองฉีดใส่มือดิ มองไม่เห็นกันแล้ว นี่ เห็นไหม คือแป๊บเดียวมันก็จะแห้งไปเลยครับ แล้วมันกลิ่นก็จะหอมติดเราไปทั้งวันน่ะ แต่ใครที่แบบอ่าเหงื่อออกเยอะ คนอ้วนอะไรประมาณนี้นะครับผม กลิ่นเสื้อเรามันอาจจะมีกลิ่นอับอยู่นะ ตามเสื้อเราอ่ะมันจะมีกลิ่นอับครับผม แต่ว่าอย่าไปขีดใส่เสื้อเรานะ ให้แนะนำว่าขีดใส่ตัวเราอะไรประมาณนี้ก็ยังพอได้อยู่ครับ อืม กลิ่นจะได้หอมทั้งวัน กลิ่นจะได้ไม่ไปรบกวนคนอื่นเขา <laughs> โอเคครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าเกิดใครอยากลองก็ไปลองได้เลยครับ ผมแนะนำเลยคือดีมากเลย ของดีมาบอกต่อครับผม เผื่อใครอยากได้นะ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปผมนะครับ ถ้าเกิดไม่อยากได้ลิงก์ตรงนี้ ลองไปซื้อตามเซเว่นมาใช้ดูก่อน หรือจะเป็นโลตัสบิ๊กซีอะไรก็แล้วแต่เลย แล้วแต่ชอบเลย แล้วแต่เราจะหาได้นะครับผม แต่ว่าในตรงนี้ที่ผมดูมาก็คือมันถูกไงครับ แต่กระป๋องเนี้ยก็ใกล้จะหมดแล้ว ก็ต้องไปซื้อใหม่แล้วครับผม โอเคครับ ก็จะมีสองสูตรประมาณนี้นะ สองยี่ห้อนะ ที่มันจะหอมๆนะ เราแปะลิงก์ไว้ให้ทั้งสองอันเลยแล้วกันครับผม เผื่อใครอยากได้นะครับ โอเคครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับผม เออบอกก่อนนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ยเราไม่ต้องขีดน้ำหอมเพิ่มก็ได้นะ คือแบบมันจะเป็นกลิ่นที่แบบติดตัวเราไปเลยหอมมาก โอเคครับ ถ้าเกิดผมพูดผิดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ